สวัสดีครับเพื่อนๆมือใหม่ทุกคนนะครับในคลิปนี้ครูป๊อกจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับถอยเข้าซองทางด้านซ้ายนะครับซึ่งจะต้องถอยเข้าซองระหว่างรถกระบะคันสีขาวที่มีหลังคานะครับกับรถคันสีดำนะครับกระบะคันสีขาวครูป๊อกจะเรียกว่าเป็นคันที่1นะครับช่องว่างนะครับที่เราจะถอยเข้าไปเนี่ย จะเป็นคันที่2นะครับส่วนรถเก๋งคันสีดำก็คือคันที่3นะครับ พื้นที่ตรงกลางนะครับตรงกลางที่เราตั้งรถขึ้นไปเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่กว้างนะครับ เราสามารถถอยเข้าซองในรัศมีกว้างได้นะครับก็คือจะต้องหักนะครับพวงมาลัยไปทางขวานะครับเพื่อตั้งรถขึ้นไปทางขวาก่อนนะครับแล้วก็จะถอยเข้าซองมานะครับ โอเคนะเดี๋ยว ครูป๊อกจะให้น้องสิลองทำดูนะครับเมื่อกี้เรามาด้วยเกียร์2นะครับเปลี่ยนกลับไปเป็นเกียร์1ครับ ว่างก่อน ซ้ายขึ้น ขึ้นนะครับอย่าคลัตช์ส่วนโอเคเราจะต้องใช้เกียร์1นะครับเพราะว่าจะได้ควบคุมรถได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะเกียร์1เป็นเกียร์ที่รถช้าที่สุดเลยนะครับก็เดี๋ยวให้ข้างรถทางด้านซ้ายของเรานะครับ ห่างจากหน้ารถเก๋งนะครับคันสีดำคือคันที่3นะประมาณ1เมตรนะครับก็คือให้ตัวรถด้านซ้ายของเรานะอยู่ประมาณเส้นสีเหลืองพอดีเลย นะครับเพราะว่าพื้นที่กว้างนะครับพื้นที่กว้างเนี่ยให้ข้างรถทางด้านซ้ายห่างจากหน้ารถเก๋งได้แต่ถ้าพื้นที่แคบนะครับพื้นที่ตรงกลางแคบนะเราจะต้องให้ข้างรถด้านซ้ายของเรานะ ชิดมาทางหน้ารถเก๋งเลยนะครับอาจจะชิด โดยที่ให้ข้างรถทางด้านซ้ายของเราห่างจากหน้ารถเก๋งประมาณสัก60เซน70เซนก็ได้นะครับแต่พื้นที่ตรงนี้กว้างนะครับเดี๋ยวรอให้คันหน้าถอยเสร็จก่อนนะระหว่างนี้เราก็ดูคันหน้าถอยไปด้วยนะครับว่าเขาสามารถที่จะถอยทีเดียวเข้าเลยหรือเปล่า นะครับ นี่คือรถเก๋งก็จะง่ายครับเพราะช่วงรถจะสั้น จะถอยก็ง่ายนะครับ บางครั้งเขาถอยเข้ามาแล้วรถชิดเกินไปนะครับเปิดประตูยากนะครับเขาอาจจะเดินหน้าขึ้นมาตั้งหลักก็ได้นะ แต่ถ้าเขาไม่เดินหน้ามาก็แสดงว่าเขาคงจะถอยครั้งนี้ทีเดียวได้เลยนะครับ โอเคนะครับโอเคคราวนี้ ปลอดภัยแล้วนะโอเคครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเขาขยับขึ้นมาอีกนิดนึง น่าจะโอเคแล้วโอเคครับปล่อยคลัตชช้าๆนะครับปล่อยคลัตชช้าๆให้ข้างรถชิดมาทางด้านซ้ายนิดนึงให้ข้างรถอยู่ประมาณแนวเส้นสีเหลืองนะครับก็คือให้ข้างรถเรานะ ห่างจากอะไรครับหน้าเดี๋ยวคลัตช์แป๊บนึงก่อนเหยียบคลัตช์ก่อนแป๊บนึงให้ข้างรถเราห่างจากหน้ารถเก๋งประมาณเท่าไหร่1เมตรนะนี่คือคันที่1นะครับโอเคปล่อยคลัตช์ต่อ นะครับนี่คือช่องที่เราจะถอยนะคือคันที่2นะ ให้หัวไหล่ซ้ายของเรานะครับอยู่ตรง ขึ้นอีกป้ายทะเบียนของรถเก๋งคันนี้เอาพอนะครับประมาณนี้นะถ้าป้ายทะเบียนไม่เห็นนะครับดูจากโลโก้เขาก็ได้ แต่ถ้าโลโก้เขามองไม่เห็นก็ดูจากกลางกระโปรงหน้ารถเขาก็ได้นะครับโอเคเสร็จแล้วนะครับดูคนทางขวามือด้วยนะ หักขวาให้สุดพวงมาลัยเลยนะครับต้องหักให้สุดนะ สุดนะครับสุดแล้วคลายออกมานิดนึงโอเคนะครับมองกระจกขวามีใครขึ้นมาจากทางขวาไหม
ไม่มี
มองฝั่งตรงข้ามมีไหมโอเคปล่อยรถไหลช้าๆครับแล้วมองไปข้างหน้ามองไปข้างหน้านะครับเราจะขึ้นไปตั้งหลักนะปล่อยคลัตช์ช้าๆ
ไม่มี
เมื่อกี้หักสุดใช่ไหม
อืม
ก็คลายออกมานิดนึงนะครับถ้าหักสุดแล้วเราไปค้างแบบนี้นะครับอาจจะทำให้ระบบบังคับเลี้ยวระบบพวงมาลัยเสียได้นะ มองฝั่งตรงข้ามว่าหน้ารถจะชนฝั่งตรงข้ามไหมสลับกับมองกระจกซ้ายนี่ขึ้นอีกนิดนึงให้ขึ้นอีกนิดนึงให้ท้ายรถตรงมุมท้ายกระบะเลยอยู่ตรงกลางช่องขึ้นอีก พอหยุดโอเคได้แล้วนะโอเคคืนพวงมาลัยกลับครับหักสุดคืน2รอบ นับ1อีกรอบนึง โอเคครับเข้าเกียร์ถอยหลัง เข้าเกียร์ถอยหลังลงมาว่างก่อนนะครับโอเคครับตอนนี้เราจะถอยเข้าซองด้านไหน ด้านซ้ายนะถอยด้านไหนมองด้านนั้นนะครับแล้วก็ชิดด้านนั้นไว้ก่อนนะโอเคถอยด้านซ้ายเราก็มองทางด้านซ้ายนะครับถ้ากระจกมองข้างด้านซ้ายเนี่ยสูงเกินไปนะครับเพื่อนๆต้องปรับกระจกนะครับให้ต่ำลงมานะ เพื่อให้เห็น นะครับกันชนนะครับ ด้าน ไหนกันชนด้านขวานะครับที่ติดกับช่องว่างนะครับเพราะถ้าไม่เห็นกันชนเนี่ย เราอาจจะมองยากนะครับเราถอยไปอาจจะชนเขาได้นะเพราะกันชนเนี่ยกันชนหน้าของเขานะยื่นล้ำออกมานะครับจากแนวไฟหน้าเขานะครับโอเคปล่อยคลัตช์เบาๆปล่อยคลัตช์ครับ ปล่อยคลัตช์นะแล้วก็มองทางด้านซ้ายถอยด้านไหนมองด้านนั้นถ้าท้ายรถเราห่างจากคันสีดำหักเพิ่มครับ หักเพิ่มถอยด้านไหนชิดด้านนั้นปล่อยคลัตช์มาชิดซ้ายไว้เยอะๆถ้าห่างต้องหักเพิ่ม ชิดอีกครับหักอีกนะหักอีกโอเคหักเพิ่มอีกหักให้สุดเลยโอเคสุดแล้วคลายออกนิดนึง โอเคนะตอนนี้จะเห็นว่าทางซ้ายชนไหม ชนไหมเอ่ยน้องสี่ชนไหมตอบครูก่อนตอบครูก่อนเหยียบคลัตช์
ได้ค่ะโอเคค่ะ
ไม่ชนแล้วมองขวาทันทีเอากระจกข้างขวาลง นะครับกระจกข้างคนขับลงให้สุดเนี่ยลงเลย แล้วก็มองขวานะครับมองขวาจะเห็นอะไรครับ เห็นหน้ารถเขานะถอยต่อปล่อยคลัตช์ครับถอยต่อเห็นกลางรถเขานะ
เห็นล้อรถละโอเค
โอเคต่อ ถอยต่อครับถอยต่อต้องเห็นท้ายรถเขา ถอยต่อครับเห็นท้ายรถเขายัง
เห็นแล้วค่ะ
ถ้าเห็นท้ายรถเขาคือรถทางขวาก็ไม่ชนนะ
ค่ะ
วงในค้างไว้นะครับถอยต่อครับ ถอยต่อมองซ้ายทีมองขวาทีถอยต่อครับมองซ้ายทีขวาทีให้รถอยู่ตรงกลางถอยนิดนึง อีกครับ ตรงแล้วหยุดคืนกลับคืนกลับครับ หักสุดหักซ้ายสุดคือ2รอบนับ1 2อย่าเกินอย่าเกินโอเคนะครับละตอนนี้เราถอยหลังนะครับ น้องสี่มองกระจกขวาก็ได้นะครับแต่ครูมองกระจกซ้ายนะครับถอยหลังนะครับให้ล้อหลังเรานะครับทับเส้นสีขาวที่อยู่ด้านหลังนะเส้นที่ปิดท้ายนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่า ถ้าล้อหลังเราทับเส้นสีขาวนะครับที่อยู่ทางด้านแนวด้านหลังนะครับหน้ารถเราก็จะไม่เลยเส้นสีเหลืองเนี่ยถ้าหน้ารถเราเลยเส้นสีเหลืองเนี่ยก็จะกีดขวางจราจรนะแต่ถ้าเราถอยแล้วล้อหลังเราไม่ทับล้อหลังเราลึกเกินไปนะครับ
ค่ะ
รถฝั่งตรงข้ามที่เขาจอดอยู่นะเราอาจจะลึกไปชนท้ายเขาก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ ด้านซ้ายนะครับ ของเรานะที่อยู่ทางด้านแนวด้านหลังเนี่ยนะมีกระถางต้นไม้อยู่ต้องระวังด้วยนะครับล้อหลังเรามองไม่เห็นทำไงครับเรามองโค้งๆตรงเนี้ยนะครับเขาเรียกว่าซุ้มล้อนะครับ มองไอ้ตรงซุ้มล้อแทนก็ได้นะครับเพราะล้อหลังเรามองไม่เห็นนะ
อืม อืม
มองซุ้มล้อนะครับให้อยู่บนเส้นสีขาวนะโอเคตอนนี้เบรกเราไม่กดนะครับ เบรกแปลว่าปล่อยรถไหลช้าๆปล่อยครับปล่อยครับ ให้ ซุ้มล้อบางคนล้อนั่นแหละครับอยู่บนเส้นสี ขาวถอยอีก ถอยอีกครับถอยอีก ถอยอีกครับเอาละตอนนี้ ระวังทางด้านซ้ายด้วยถ้าน้องสี่เห็นว่าทางขวาเนี่ย นะครับ
อืม
มีอะไรอยู่มีรถเข็นใช่ไหมก็ต้องระวังรถเข็นด้วยนะโอเค
ค่ะ
ทางซ้ายก็ต้องมองด้วยมองทั้งรถเข็นทางขวาด้วยแล้วมองทางซ้ายด้วยว่า เราจะชนรถ เข็นทางด้านขวาก่อนหรือเราจะชนกระถางต้นไม้ก่อนนะครับโอเคไหมแล้วก็ให้ล้อหลังเราทับเส้นสีขาวด้วยนะแต่ถ้าล้อหลังเรา ไม่ทับยังไม่ทับเส้นสีขาวแต่เราจะชนนะครับชนรถเข็น
เรามีรถเข็นอยู่
หรือจะชนกระถางต้นไม้เราก็ต้องหยุดนะครับเราจะชนอะไรก่อนต้องมองสิ่งนั้นก่อนนะโอเคปล่อยรถไหลครับ ให้ล้อหลังนะครับถอยหลังได้นิดนึงดูรถเข็นด้วยนะ อย่าให้ชนนะครับคิดว่าถอยได้ไหมทางขวามือ ถอยได้ไหมพอโอเคนะครับประมาณนี้แหละได้โอเคครับเข้าเกียร์ว่างก่อนเข้าเกียร์ว่างก่อน แล้วดึงเบรกมือ โอเคนะครับเดี๋ยวเราลงไปดูกันนะดับเครื่องยนต์ครับ เดี๋ยวก็โทษทีก่อนจะดับเครื่องยนต์ปิดแอร์ก่อนหมุนมาเอาดับเครื่องยนต์ครับ หมุนกลับเข้ามาด้วยเราลงไปดูกันนะ เห็นไหมล้อหลังเราก็เกือบทับนะเกือบทับนะครับแต่ตอนนี้รถเราจะค่อนข้างชิดไปทางด้านไหนไปหน่อยนึง ทางด้านซ้ายใช่ไหม
ซ้ายค่ะ
มาดูข้างหน้านิดนึง หน้ารถเราเลยเส้นสีเหลืองไหม หน้ารถนะถ้าดูจากหน้ารถนะไม่ดูกระจัง
จะพอดีค่ะ
เหล็กที่ตรงหน้ารถหน้ารถเราก็ไม่เลยเส้นสีเหลือง
ค่ะ
ครับแต่รถเราค่อนข้างชิดไปด้านไหนหน่อยนึง ด้านซ้ายนะด้านขวามาดูด้านขวานี่กว้างไหม
กว้างค่ะ
กว้างเดี๋ยวเราจะแก้ไขโดยการขึ้นหน้ามาตั้งหลักนะ
ค่ะ
ฝึกแก้ไขนะครับโอเคเดี๋ยวเอารถเข็นขยับออกไปนิดนึงก่อน นะครับ โอเค อย่าระวัง นะครับโอเคนะไปขึ้นไปตั้งหลัก โอเคเมื่อกี้เราลงไปดูแล้วใช่ไหม
ค่ะลงไปแล้วค่ะ
ว่า ตัวรถข้างซ้ายนะครับชิดเส้นสีขาวมากเกินไปนะครับแล้วก็ ล้อหลังยังไม่ค่อยทับเส้นสีขาวเท่าไหร่นะโอเคเดี๋ยวเราจะสตาร์ทรถเขาเช็คเกียร์ว่างแล้วนะโอเคเช็คเกียร์ว่างอีกทีนึงก่อน ยกซ้ายยกขวาโอเคสตาร์ทรถได้ พอ โอเคนะครับเอาละ เอานำเบรกมือลงดึงขึ้นมาก่อนแล้วกดปุ่มแล้วก็เข้าเกียร์หนึ่ง จะฝึกวิธีแก้ไขนะครับตอนนี้รถชิดไหนอยู่
ชิดซ้ายค่ะ
ชิดซ้ายนะครับ วิธีการนะครับก็หักขวาไปหนึ่งรอบ นี่คือวิธีการแก้ไขของครูป๊อกนะ ปล่อยรถไหลครับให้หน้ารถทางด้านขวาแล้วนะเฉียงไปทางเส้นสีขาวฝั่งตรงข้ามเช่นเส้นสีขาวทางด้านขวาฝั่งตรงข้ามนะจะเป็นแนวเดียวกับเส้นสีขาวด้านขวาของเราเลยโอเคปล่อยรถไหลช้าๆดูรถทางขวาด้วย ดูรถทางซ้ายด้วยปล่อยรถไหลช้าๆให้หน้ารถนะครับไปกระโปรงหน้ารถนะอาจจะมองยากนิดนึงประมาณไว้ได้ อีก พอหยุดโอเคนะเฉียงแล้วนะขึ้นมาอะไรกลับหักขวาคืนซ้ายกลับหนึ่งรอบหักขวาหนึ่งรอบคืนซ้ายหนึ่งรอบ ซ้ายด้านนี้ โอเคครับแล้วก็หน้ารถเฉียงด้านไหนอยู่ หน้ารถเฉียงด้านขวาใช่ไหมเอาหักซ้ายหนึ่งรอบชดเชยกับเมื่อกี้นี้ซ้ายซ้ายซ้ายครับซ้ายข้างนี้ โอเคโอเคนะมองขวามองซ้ายเอาเดินหน้าไปตั้งหลักครับให้หน้ารถเราอยู่ตรงกลางช่องของฝั่งตรงข้ามได้เลยนะครับเพราะว่าเส้นสีขาวฝั่งตรงข้ามนะของเขากับของเราเนี่ยเป็นแนวเดียวกันเลย คืนนี้นึง พอหยุดคืนกลับ หักซ้ายคืนขวากลับโอเคครับมองเช็คหน่อยโอเคยังใกล้เคียงยัง ใกล้เคียงนะโอเคเข้าเกียร์ถอยหลัง เข้าเกียร์ถอยหลัง ว่างขวาสุดลงโอเคถอยลงไป ถอยครับให้ล้อหลังเราทับเส้นสีขาวนะถอยครับ ช้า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 ถอยลงไปอีก นะครับถอยครับให้ล้อหลังทับเส้นสีขาวคุณดูฝั่งของคุณก็ได้นะผมก็ดูฝั่งของผมนะครับถอยครับ ได้อีกไหมโอเคจะชนรถเข็นไหมแล้วก็จะชนดูกระถางต้นไม้ทางด้านซ้ายด้วยก็ได้นี่นะครับ
ได้ค่ะได้นะ
ต้องอย่างนี้ จะชนอะไรก่อนเราต้องมองสิ่งนั้นก่อนนะถ้ากระถางต้นไม้จะชนก่อนที่อยู่ทางด้านซ้ายเนี่ยนะคุณก็ต้องมองกระถางต้นไม้ก่อนถ้ารถเข็นทางด้านขวาจะชนก่อนเราก็ต้องมองฝั่งของรถเข็นด้านขวาก่อนนะจะชนอะไรก่อนเราต้องมองสิ่งนั้นก่อนนะโอเคได้ยังถอยนิดนึงยังไม่ได้ ดูรถเข็นฝั่งนู้นด้วย ถอยอีก ได้ยังอีกนิดนึง อ๋อโอเคครับเข้าเกียร์ว่างเห็นก่อน แล้วดึงเบรกมือ ลงไปดูกันใหม่ครับว่าได้ไหม ดับเครื่องยนต์ก่อนก็ได้หมุนกลับเข้ามาตัวเองนะโอเค ละนี่ล้อหลังเรานี่จะ ค่อนข้างทับอยู่ตรงกลางเลย นะครับ
เหยียบเส้น
ฝั่งเราล้อหลังทับเส้นขาวฝั่งเขาล้อหลังก็ทับเส้นขาวท้ายรถก็จะไม่ชนกัน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเคนะนี่แต่ว่าอันนี้ก็จะลึกไปนิดนึงนะโอเคมาดูข้างหน้าที่ดีขึ้นไหม นี่เห็นไหมลึกมาแล้วนะครับเห็นไหมถ้าไม่มีกระจังหน้ารถของผมนี่ก็จะไม
ค่ะ จะพอดี
่ใช่ว่าพอดีลึกมาแล้วคือถอยหลังต้องให้หน้ารถเรา ล้ำ เข้าไปในเส้นสีเหลืองนะครับถ้าจอดแล้วหน้ารถเลยออกมาจากเส้นสีเหลืองก็จะกีดขวางจราจรนะดูฝั่งในเส้นไม่มีใครออกมาเลยเส้นสีเหลืองเลยใช่ไหม
ค่ะ
ฝั่งนี้ล่ะไม่มีเลยโอเคนะครับโอเคเมื่อกี้เราถอยเข้าซองเรียบร้อยแล้วทางด้านซ้ายนะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้วิธีการขับออกนะครับออกยังไงขับออกยังไงที่จะไม่ให้ชนคันสีดำคันนี้โอเคครับนั่งที่นั่งคนขับเลย
ไม่มีอะไร
นั่งปุ๊บรัดเข็มขัดปั๊บโอเคเช็คเกียร์ว่างให้แน่ใจก่อนโยกซ้ายโยกขวาดู ซ้ายจับให้ถูกต้องจับให้ถูกต้องจับนี่โยกซ้ายขวาได้ยัง
ได้ค่ะ
วางยังโอเคสตาร์ทรถเหยียบคลัตช์กันไว้สตาร์ทรถได้ ปิดกุญแจนะหนึ่งเอาใหม่หนึ่งสองปล่อยติดแล้วโอเค ก็ไม่เป็นไรกระจกไม่ต้องเอาขึ้นก็ได้นะครับโอเคเหยียบคลัตช์สุดแล้วนะเท้าขวาต้องวางไว้ที่เบรกก่อนที่จะนำเบรกมือลงเท้าวางไว้ที่เบรกก่อนเพราะว่าถ้านำเบรกมือลงปุ๊บรถไหลเท้าขวาจะได้เหยียบเบรกได้ทันนะเข้าเกียร์หนึ่งนะครับโอเค เมื่อกี้เรามาจากทางด้านไหนทางด้านขวาใช่ไหมเพราะนั้นเวลาออกไปก็ต้องออกไปทางด้านซ้ายนะ
ค่ะ ค่ะ
แอร์เดี๋ยวก่อนก็ได้ เพราะว่าเราเอากระจก
อืม
ลงนะแอร์ก็ขอปิดไปก่อนนะโอเค
โอเค
เมื่อกี้เรามาจากทางด้านขวาใช่ไหมเราก็ต้องเลี้ยวไหนออก
ด้านขวาขวาค่ะ ออกซ้ายค่ะ
ใช่ครับอย่าไปเลี้ยวขวาสวนเลนที่จะเข้ามานะครับเพราะนั้นเวลาขับออกต้องปฏิบัติตามลูกศรด้วยนะเนี่ยลูกศรอย่างนี้นะครับเขาให้ไปทางด้านซ้ายนะโอเค
อืม
เราจะขับออกนะตอนนี้น้องสี่จะหัก ซ้ายเลยเนี่ยไม่ได้ถ้าหักซ้ายเลยเนี่ยโอกาสที่ท้ายรถเรานะจะมาเบียดหน้ารถทางด้านขวาของรถเก๋ง
อืม
สูงเลยนะครับวิธีการออกคือปล่อยรถไหลไปตรงๆก่อนโอเคปล่อยรถไหลไปตรงๆนะโดยที่ไม่ต้องหักนะมองขวาด้วย ให้กระจกมองข้างของเรานะครับอยู่ตรงกับ เนี่ยนะครับแนวผมนี่ก่อนน้องสี่เหยียบคลัตช์แล้วเหยียบคลัตช์ก่อนเหยียบคลัตช์ก่อน หยุดรถก่อนนะให้กระจกมองข้างด้านซ้ายของเรานะอยู่ตรงแนวของไฟหน้า
อืม
รถเก๋งทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับก็คือไฟหน้าด้านขวานะเอาได้แล้วใช่ไหมครับมองขวาซ้ำอีกทีนึง
ค่ะ
โอเคเบรกไม่กดนะ ปล่อยคลัตช์ออกมาช้าๆปล่อย คลัตช์ออกไปครับแล้วหมุนซ้ายสุดเลยหมุนสุดเลยนะครับหมุนสุดเลยสุดครับสุดสุดโอเคแล้วมองกระจกซ้ายนี่ หมุนสุดนะโอเคสุดย่างสุดครับต้องสุดสุดแล้วคลายออกนี่มองกระจกซ้ายชนไหมชนรถทางซ้ายไหม
สุดแล้วค่ะ ไม่ค่ะ
ฝั่งตรงข้ามชนไหม
ไม่
โอเคมองหน้ารถ ถอยต่อครับให้หน้ารถตรงนะ ตรงยางปล่อยคลัตช์ออกมาปล่อยคลัตช์อีกนิดนึงตรงแล้วคืนกลับเลยหักสุดคืน2รอบนับ1นับ2โอเค โอเคครับโอเคปล่อยคลัตช์ช้าๆนะโอเคครับนี่คือวิธีการถอยเข้าซองทางด้านซ้ายนะครับถ้าเพื่อนๆมือใหม่เห็นวิธีการนี้นะครับก็ลองไปฝึกได้นะครับสวัสดีครับ